สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทีนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยสูงเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย เป็นการฝากเงินตราต่างประเทศนะครับที่ชื่อว่า Dime FCD นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พูดไปนะครับของเจ้าตัว Dime นะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยเป็นบัญชีเนี่ยของ เงินฝากในไทยนะครับดอกดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นก็ถือว่าสูงแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งทีนี้เนี่ย รายละเอียดมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เจ้าตัว Dime นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะเปิดบัญชีนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยซึ่งเจ้าตัว Dime ตัวนี้นะครับผมได้รับการรองรับนะครับผมก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้นะครับ โดยนะครับเจ้าตัวบัญชีของเงินฝากของ Dime เนี่ยนะครับผมเป็นบัญชีเงินฝากของไทยนะจะเป็นของเกียรตินาคินนะครับให้บริการโดยธนาคารเกียรตินาคินนะครับเงินฝากต่างประเทศ Dime เนี่ยที่ชื่อว่า FCD เนี่ยก็ให้บริการโดยเกียรตินาคินเช่นเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเงื่อนไขของเจ้าตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือตามที่เขาโฆษณานะครับเป็นบัญชีเงินฝากต่างประเทศนะครับดอกเบี้ยสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอ่ะของธนาคารเกียรตินาคินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเชื่อถือได้นะครับโดยนะครับอัตราดอกเบี้ย โดยนะครับดอกเบี้ยนะครับผมเขาจะจ่ายนะครับผมทุกๆหกเดือนนะครับก็คือวันที่สามสิบมิถุนาแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับทีนี้ เจ้าตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ยังไงบ้างนะครับก็คือถ้าคุณฝากเงินนะครับผมส่วนที่ไม่เกิน สามพัน เหรียญสหรัฐนะครับ สามพัน เหรียญนะครับผมก็คือจะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพัน เหรียญเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันก็คือหนึ่งบาทอยู่ที่สามสิบสี่นะครับอ่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณฝากเงินนะครับผมมีเงินอยู่นิ่งๆเนี่ยประมาณแสนหนึ่งนะครับแสนหนึ่งเนี่ยไปฝากตรงนี้เนี่ยได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะคิดคร่าวๆเลยนะครับแสนเปอร์เซ็นต์แสนเออแสนบาทนะครับผมบวกได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปี ก็คือเท่ากับว่าคุณได้ปีละ ห้าพัน บาทเลยนะครับผมตรงนี้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่า เกิน สามพัน นะครับผมจนถึงเกิน สามพัน เหรียญนะครับจนถึง หนึ่งแสน เนี่ยคุณก็ยังได้ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับต้องบอกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสนเหรียญนะครับผมลบด้วย สามพัน แรกนะครับผม สามพัน เหรียญแรกนะครับก็เหลืออยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน USD นะครับที่คุณสามารถฝากได้อ่ะคูณสามสิบสี่เข้าไปนะครับคุณสามารถฝากเงินได้ถึงสามล้านอ่ะพูดง่ายๆนะครับอ่ะ สามล้านนะครับ สามล้านบวกด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับปีละแสนสองนะครับปีละแสนสองเนี่ย ปีละแสนสอง หารด้วย สิบสอง นะครับ เอ่อ โทษทีครับ ปีละแสนสอง หารด้วย สิบสอง ก็คือตกเดือนละหมื่นเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยที่ยังไม่เสียภาษีนะครับ คุณก็ต้องเสียภาษีก่อนนะครับ ตรงนี้อ่ะแต่ว่าก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับ แต่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การฝากเงินต่างประเทศนะครับผมสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องอย่างหนึ่งก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนนะครับอ่ะ อัตราแลกเปลี่ยนคืออะไรนะครับผมอ่ะการที่คุณเนี่ยแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมไปเป็นสกุลเงินต่างประเทศเนี่ย การซื้อเอ่อถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาเงินบาทไปซื้อเงินตราต่างประเทศนะครับผมคุณจะต้องซื้ออ่ะสมมติอัตราซื้อขายนะครับ อันนี้เนี่ยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอ่ะก็คือ คุณเนี่ยสามารถที่จะซื้อพันธบัตรรัฐบาลเอ่อพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยในราคา หนึ่ง ยู เอส ดี เนี่ยเท่ากับ สามสิบสามจุดเก้าเจ็ด บาท เอ่อโทษทีครับ คุณต้องใช้เงิน สามสิบสี่ บาทนะครับผมในการซื้อ หนึ่ง เหรียญสหรัฐนะครับ แต่ในขณะที่คุณขายคืนนะครับผมคุณขายคืนเนี่ยหนึ่งเหรียญสหรัฐเท่าเดิมนะครับผมคุณสามารถขายคืนได้ สามสิบสามจุดเก้าเจ็ด บาทนะครับอ่ะมาคิดกันอย่างง่ายๆเลย สมมตินะครับคุณมีเงินอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ปุ๊บ คุณจะไปซื้อ เหรียญสหรัฐนะครับผมเมื่อไปซื้อเหรียญสหรัฐเนี่ยก็คือหารด้วย สามสิบสี่จุด ศูนย์หกหกสี่ อ่ะ คุณจะได้ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่ะทีนี้เนี่ย สมมติคุณมีเงินอยู่ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมแล้วคุณอยากจะขายคืนนะครับบอกจะแปลงกลับมาเป็นเงินไทยเนี่ยตอนที่คุณขายคืนเนี่ยคุณจะต้องขายด้วยเรท สามสิบสามจุดเก้าเจ็ดสองหก นะครับอ่ะ คุณจะเหลือเงินอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เมื่อกี้เงินต้น หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เสียไปแล้ว สาม บาทนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยอัตราการแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ย มันมีการแปรผันทุกวันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะ วันที่คุณไปขายคืนเนี่ยอัตราการแลกเปลี่ยนอ่ะคุณอาจจะเป็นสามสิบสี่ก็ได้นะครับตรงนี้เป็นต้นอ่ะอันนี้แต่ว่าคิดคิดในแง่ที่คุณเนี่ยซื้อขายภายในวันเดียวกันก่อนนะครับว่าคุณจะได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต้นคุณเนี่ย หายไปแล้ว สองจุดเจ็ดห้า บาทนะครับอ่ะอันนี้ตีคร่าวๆเลยนะ สองจุดเจ็ดห้า บาททีนี้ ถ้าเราฝากเงิน หนึ่งพัน นะครับผมบวกได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปุ๊บ ต่อปีเนี่ย คุณได้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินคุณหายไปแค่ สองจุดเจ็ดห้า บาทนะครับผม ก็เท่ากับว่า คุณเอ่อ ห้าสิบลบ สองจุดเจ็ดห้า นะครับผมคุณก็ยังเหลือ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่คุณได้อยู่อีก สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า บาทอยู่ดีนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้เนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครถือ เงินเย็นๆนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะรับความเสี่ยงนะครับผมกับอัตราแลกเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ ลองฝากเงินกับเจ้าตัว Dime ดูนะครับคุณสามารถที่จะซื้อขาย นะครับแลกเปลี่ยนเนี่ยฝากถอนเนี่ยได้ผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือง่ายเลยนะครับตรงนี้อ่ะ ทีนี้ความเสี่ยงคืออะไรนะครับผมก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่า วันนี้คุณซื้อเนี่ยคุณอาจจะซื้อที่สามสิบสี่บาทนะครับแต่ถ้าเกิดวันที่เกิดคุณขายจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่เป็น สามสิบสามจุดเก้า แบบนี้มันอาจจะเป็นสามสิบสองหรือว่าสามสิบอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะเมื่อกี้คุณมีเท่าไหร่นะยี่สิบอ่าขอใหม่ หนึ่งพัน นะครับผมหารด้วย สามสิบสี่จุดศูนย์ หกหกสี่ นะครับคุณมีอยู่ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า นะครับแต่ว่าณวันที่ขายเนี่ยณวันที่คุณต้องการจะขายนะครับปรากฏว่าค่าเงินเนี่ยมันตกไปอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับปุ๊บ คุณจะเหลือเงินอยู่ที่เก้าร้อยเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมเท่ากับว่าคุณขาดทุนไปเกือบ ร้อยบาทเลยนะครับอ่ะ ซึ่ง อย่างที่พูดว่าตอนต้นนะครับผมก็คือ หนึ่งพัน เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดอกเบี้ยมันแค่ห้าสิบบาทนะครับผมเท่ากับว่าคุณฝากเงินหนึ่งปีเนี่ยเจออัตราแลกเปลี่ยนที่มันตกไปเนี่ยคุณก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะครับตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาให้ดีๆนะครับตรงนี้ต้องรับกับอัตราเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนให้ได้นะครับผมตรงนี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย อัตราสามสิบสี่ สามสิบสามเนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นอัตราที่มันก็นิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะครับผมก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วก็ลองเปิดบัญชีนะครับกับเจ้าตัว Dime ตัวนี้ได้ดูนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ